ครับสวัสดีครับวันเด็กปีนี้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอเชิญเด็กๆผู้ปกครองและเยาวชนมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งกรมทรัพยากรธรณีจัดขึ้นณทำเนียบรัฐบาลและพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาทั้งห้าแห่งทั่วประเทศอันได้แก่พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์จังหวัดปทุมธานีจังหวัดลำปางและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอให้เด็กๆผู้ปกครองท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขและได้โปรดช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมบูรณ์ยั่งยืนตลอดไปแล้วพบกันเสาร์ที่ สิบ มกราคมนี้นะครับสวัสดีครับ